ไข่เจียวใบมะรุม ใบมะรุมถือเป็นซูเปอร์ฟู้ด มีสารอาหารแร่ธาตุมากมาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีแคลเซียมสูง ทานแล้วดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ วันนี้เรามาทำไข่เจียวใบมะรุม ทานกับซอสมะเขือเทศ อร่อยสุดยอดค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็มียอดมะรุมอ่อนกับไข่ไก่3ฟอง เรามาเด็ดใบมะรุมออก ใส่ชามพักไว้ ถ้ายอดอ่อนๆนี้เราก็ทานได้นะคะ สรรพคุณมากมายตามที่แปะลิงก์ไว้เลยนะคะ สรรพคุณเยอะมากกว่านี้อีกนะ ลองไปค้นดู ตอกไข่3ฟอง ใส่ชาม ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น ตามชอบเลยค่ะ ใส่ใบมะรุมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน เพิ่มแคลเซียมด้วยการใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยค่ะ กุ้งแห้งไม่เค็มค่ะ กุ้งแห้งจืดอร่อย เพื่อสุขภาพ ใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะ พอดีพอดี แต่ถ้าใครอยากทานแบบฟูมากๆ ก็ต้องใส่น้ำมันให้เยอะ พอน้ำมันร้อนเราก็เทลงไปเลย ไข่จะฟูสวย ไข่เจียว หอมหอมหอมมากๆเลยค่ะ ทดสอบว่าข้างในสุกไหม เราก็ใช้ตะหลิวกดๆดู ถ้าไม่มีน้ำเยิ้มๆออกมาก็แสดงว่าสุกแล้ว ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน พับครึ่งแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ หอมหิวเลยค่ะ หอมมากๆ ทานกับซอสมะเขือเทศ เข้ากันเข้ากัน ไข่เจียวทานกับอะไรก็อร่อย ไปทานข้าวกันค่ะ